สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวกำลังจะนอนนะ เมื่อกี้ก็งีบไปแป๊บนึงแล้วครับ งีบไป แป๊บหนึ่ง ก็ช่วงงีบนี่ก็อดนึกไม่ได้นะว่า คนดีของประเทศไทยเนี่ย หรือคนที่เขาบอกเขาเป็นคนดีเนี่ย หายไปไหนหมด หลังจากอาจจะมีนโยบายหรือมีนโยบาย ออกจากรัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ว่ากำลังจะพิจารณาให้ชาวต่างชาติ มาเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยได้ เพียงต้องลงเงิน 40 ล้านบาท คนดีเนี่ย อย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยอยู่ไหน หลังจากข่าวนี้ออกมา คนดีอย่างกับ กลุ่มเสื้อเหลืองอะ ที่ออกไปเป่านกหวีดกันนะ คนนู้นคนเนี้ย ที่ออกไปบอกว่า รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ต้องถูกล้มเนี่ย นะเพราะว่าผลาญชาติอย่างงู้นอย่างนี้ หรือคนดีอย่างกลุ่ม อดีตของคุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างเงี้ย ที่บอกว่า คุณทักษิณ ไม่จงรักภักดี หรือคนดีที่ออกมาบอกว่าคุณธนาธรหรือพรรคก้าวไกล ไม่จงรักภักดี ไม่รัก สถาบัน เอ๊ะแต่สถาบันอันหนึ่งที่ตอนนี้ผมอ่านข่าวดูหรือฟังดูเนี่ย เมื่อรัฐบาลนี้เขาไม่รักแล้วเนี่ย คือแผ่นดินไทยเลยนะ เพราะเขากำลังบอกว่า ชาวต่างชาติ มาเป็นเจ้าของได้ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ดึงเงิน จากต่างประเทศเข้ามาเพื่อจะตุ้นเศรษฐกิจ เวียดนามเขาไม่ต้องทำอย่างนี้เลย เพื่อจะตุ้นเศรษฐกิจเขาอะ หรือเขาจะดึงเงิน จากต่างประเทศเข้ามา ประเทศเพื่อนบ้านเราเขาไม่ต้องทำอย่างนี้สักคนเลย ตรงหมดปัญญาแล้วเหรอ ที่จะบริหารเศรษฐกิจเนี่ย เลยต้องยินดี ขายชาติ เหมือนกับคนเวลาเงินหมดใช่ไหมเงินหมดแล้ว ก็จะมองไปซ้ายมองไปขวามองไปบนมองไปล่างว่า ตัวเองเหลือทรัพย์สินอะไร เพื่อจะได้ขายออกไป เพื่อจะได้หาเงินเข้ามา แต่รัฐบาลนี้เขาลืมไปอย่างครับว่า แผ่นดินไทยเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินของเขา ไม่ใช่ทรัพย์สินคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่ทรัพย์สินของคณะครม.อันนี้ เป็นทรัพย์สินของลูกหลานเรา ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราปล่อยให้ต่างชาติเนี่ย มาถือที่ดินในประเทศไทยได้เนี่ยแล้วลูกหลานเราจะยังไงอะ ราคาที่ดินก็จะขึ้นสูงมาก แล้วลูกหลานจะมีปัญญาซื้อบ้านอยู่กันได้ยังไง แปลกนะ ที่ผมแปลกใจเนี่ย ก็คือ พวกคนดีอ่ะ ที่เป่านกหวีดกัน พวกอะไรนะกปปสใช่ไหมอยู่ไหนหมดอ่ะ ลองแฟร์กันหน่อยนะครับแฟร์กันหน่อยนะ หายใจลึกๆนะ นึกกันดีๆ ถ้าเกิดนโยบายอันเนี้ยเรื่องขายชาติเนี่ย นะ เกิดเป็นนโยบายของคุณทักษิณขึ้นมา หรือเป็นนโยบายของคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเนี่ย ป่าเนี้ยกลุ่มเสื้อเหลืองหรือเป่านกหวีดเนี่ย จะออกมาด่าเช็ดเลยไหม ทักษิณขายชาติทักษิณอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่าคุณทักษิณดีหรือไม่ดีนะผมเพียงบอกว่า มันตลกดีนะ ว่ากลุ่มคนดีอ่ะ อยู่ไหนหมด นะกลุ่มที่ไปเป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมาน นะ ตามห้างสรรพสินค้า กลุ่มทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยอันหนึ่ง ที่พองานเสร็จแล้วก็ไปเต้น ใส่ชุดทหารกัน อยู่ไหนกันหมด หรือว่าคุณคิดว่า ไม่เป็นไรละ มันชิบหายซะจน มันไม่มีทางออกแล้วนอกจากขายชาติเพื่อจะดึงเงินต่างประเทศเข้ามา ผมขอพูดตรงนี้ครับในฐานะผมนักธุรกิจคนหนึ่งนะ ฝรั่งเนี่ย เขาไม่ได้ตัดสินใจเพื่อจะมาลงทุนในประเทศไทยเพราะเป็นเจ้าของที่ดินได้หรอก เขาตัดสินใจด้วยไม่กี่เหตุผลครับอันหนึ่งก็คือว่า กฎหมายการลงทุน สำหรับต่างชาติเองเนี่ย ถือหุ้นภาษี วีซ่าสำคัญที่สุดนะ วีซ่าสำคัญที่สุด อย่างกับแคนาดาเนี่ยนะ เขาก็ปล่อยเลยถ้าคุณมาลงทุนกี่บาทกี่บาทเขาให้วีซ่าคุณอยู่ยาวอเมริกาเขาเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ฝรั่งเขาต้องการ นะครับ เพราะเวลาเขามาลงทุนเนี่ยโดยการที่เราอำนวยเรื่องวีซ่า เรื่องกฎหมายเรื่องภาษีอย่างกับสิงคโปร์เขาทำนะ เงินมันทั่วถึงทุกคน แต่บอกว่าให้ฝรั่งมาซื้อที่ดินเนี่ย เราต้องลงเงินมากกว่า40 ล้านนะผมขอถามหน่อยได้ไหม แล้วคนจนได้ผลประโยชน์ยังไง อันนี้ผมเกาหัวมากเลยนะ คนที่ได้ผลประโยชน์คืออะไรคือเจ้าของบริษัทสร้างบ้าน นะคนที่ได้ผลประโยชน์คืออะไรคนที่ มีคฤหาสน์ ที่มากที่เงินมากกว่านั้น คนจนได้ผลประโยชน์ไงครับรัฐบาลนี้ ที่อยู่ดีบอกว่าจะเปิดโอกาสให้ ต่างชาติมา ซื้อประเทศไทย เพราะเงินมันไม่ทั่วถึงครับคุณอยากนำเงินต่างประเทศเข้ามาจริงเนี่ย ผมพูดให้ฟังเลยแก้ปัญหาเรื่องวีซ่าให้ได้ก่อน แก้ปัญหาเรื่องการที่ตั้งราคา2วิธี อันหนึ่งบอกว่าอยากให้ต่างชาติมาลงทุน แต่ในคณะรัฐมนตรีเองดันออกกฎหมายว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามา จะคิดมูลค่าเพิ่มแต่ละคน300 บาท ตลกดีไหม หรือออกนโยบายออกมาบอกว่า ถ้าต่างชาติเข้ามาโรงแรม ต้องคิดให้แพงกว่าคนไทย ตกลงไอ้นโยบายที่ควรจะทำเนี่ยเราไม่กระทบ การขายชาติเนี่ยไม่ทำ แต่ทำเพื่ออะไรเพื่อให้คนที่เขามีที่ดิน ที่เขาสร้างบ้านกลุ่มเจ้าสัวไม่กี่คนได้ผลประโยชน์อันนี้ทำตลกดีไหม ประเทศไทย แต่ก็กลับมานะครับตลกมากกว่านั้นคืออะไรคนดีอยู่ไหนอะนะคุณสุเทพถามจริงๆอะ ไม่เห็นว่านี่มัน เป็นเรื่องร้ายแรงเหรอครับ นะครับคุณนู้นคุณนี้ที่เคยออกมาเป่านกหวีดกันนะ คนกรุงเทพที่ใส่เสื้อเหลืองออกไปตบมือกัน ประเคนให้รัฐบาลนี้ได้ตามหน้าเนี่ยอยู่ไหนกันหมด อยาก ให้ต่างชาติมาลงทุนเหรอครับ นะมันไม่ยากครับ นะ แก้กฎหมายเรื่องการลงทุนแก้กฎหมายเรื่องวีซ่า นะอำนวยความสะดวกให้มันดีกว่านี้แก้กฎหมายที่ BOI ทำอะไรให้ข้าราชการไทยเนี่ยอำนวยความสะดวกให้เขาเร็วกว่านี้เวลาเขาอยากมาลงทุน แต่สำคัญที่สุดคืออะไร นี่ผมพูดจากใจจริงเลยนะเพราะผมก็ทำงานต่างประเทศเยอะ นะครับผมก็ได้นำเงินจากฝรั่งมาลงทุนในบริษัทผมเยอะ เขาไม่กล้าลงทุนกัน ในการที่เขายังมองว่ารัฐบาลเราเนี่ยเป็นรัฐบาลเผด็จการ อันนี้ทราบใช่ไหมครับ ว่าบางบริษัทในต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎเลย ว่าห้ามลงทุนในประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อีกปัญหาที่เมืองไทยมีอะไรกฎหมายเรื่องอินเทอร์เน็ต กฎหมายเรื่อง112ฝรั่งเขาไม่กล้ามาลงทุนกันนะครับ เพราะรัฐบาลไทยเนี่ยยังมีกฎหมายอันนี้อยู่เขาก็กลัวไปหมดเลยว่าพูดอะไรผิดปุ๊บเดี๋ยวก็โดนเข้าคุกเลย เขากลัวพนักงานเขาถ้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ย พูดอะไรผิดปุ๊บก็มีปัญหาเลย เขากลัวครับว่าระบบตำรวจหรือระบบที่ดูแลฝรั่ง เวลาเขามาลงทุนเนี่ย มันไม่เท่าเทียบเท่ากับคนไทย โดนแกล้งโดนกลั่นคอร์รัปชันเราสูง เราไม่ต้องไปขายประเทศชาติหรอกครับเราเพียงปรับปรุงเรื่องการโกงกินของข้าราชการของระบบ ตำรวจของระบบทหารเนี่ย อันนี้ฝรั่งเขาอยากวิ่งมาเมืองไทยแล้วครับประเทศเราเป็นประเทศสวรรค์ เราไม่ต้องขายชาติให้เขาหรอก เราขายระบบที่ดี นะเราขายมาตรฐานที่ดี เราขายกฎเรื่องการลงทุนที่ดี แค่นี้เขาก็มากันแล้วครับ นะ ผมเนี่ยนะพูดจากใจจริงเลยนะ ในภาวะเนี้ย นโยบายอันเนี้ยผิดครับ เพราะมันไม่ได้ช่วยคน ทั่วถึงทุกระดับ มันช่วยแต่กลุ่มบางกลุ่มจริงๆกลุ่มสร้างบ้านกลุ่มสร้างคอนโด เจ้าของที่มีที่ดินเยอะๆก็คือพวกคนรวยนั่นเองคนจนได้ผลประโยชน์อย่างไรครับกับนโยบายนี้เพราะเวลาเขามาลงทุนซื้อบ้านเนี่ย เขาไม่ได้มาจ้างพนักงานนะ เขามาสร้างอุตสาหกรรมนะ เขาไม่ได้มี technology transfer นะ งั้นถ้าท่านประยุทธ์อยากให้คนเขามาลงทุนในประเทศไทยจริงเนี่ย นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับ ลาออก เลือกตั้งใหม่ แค่นั้นเนี่ยครับ มีรัฐบาล ที่โปร่งใส ที่ไม่มีการที่อำนวย ให้แต่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแก้กฎหมายที่ทำให้ต่างประเทศเนี่ยเมื่อเขามาแล้วเนี่ยเขารู้สึกอันตราย นะครับ ก็ไม่ต้องคิดมาก ก็ฝากอย่างนะครับ ฝากคนดีหน่อย กลับไปมองกระจก เห็นตัวเองว่าครั้งหนึ่งคุณเคยใส่เสื้อเหลืองคุณเคยใส่ เป่านกหวีดคุณเคยออกมาด่าคนนู้นคนนี้ แล้วคุณรับได้ยังไงครับ ว่านี่เป็นรัฐบาลแรกเลยนะ ที่ออกมาพูดชัดเจนเลยนะ ว่ายินดีที่จะขายชาติให้กับต่างประเทศแต่คุณไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างกันเลย เพราะว่าเรื่องนี้แรงครับ เรื่องนี้แรงเพราะอะไร เพราะคนจะได้ผลประโยชน์เนี่ยไม่ใช่คนไทยครับ ไม่ใช่คนไทยครับ คนจะได้ผลประโยชน์ นะครับ ก็คือคนจีน คนนู้นคนนี้ นะอีกหน่อยประเทศไทยเราจะเหมือน แอฟริกาไหมจะเหมือนลาวไหม ที่มีแต่ การลงทุนจากเมืองจีนมากันเพียบฟอกเงินกันมาฮือมาเลยตอนนี้คุณชูวิทย์เองเพิ่งออกมาแถลงข่าวนะ ว่าตอนนี้มีการฟอกเงินจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเยอะมาก นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมที่รัฐบาลกำลังคิดอยู่ ว่าทำยังไงให้เมืองจีนมาฟอกเงินกับเมืองไทยได้ประเทศไทยได้ ไม่เอาครับ ไม่เอา ยุติสิครับนโยบายนี้ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาสะท้อนเรามองว่าประเทศไทยเราเนี่ย ไอ้ที่เราบอกมีคนดีเนี่ยแล้วคุณยังนับถือคนพวกนี้อยู่นะหยุดนับถือได้แล้วครับ เพราะเวลาประเทศไทยเราเจอปัญหาวิกฤตอย่างนี้จริงๆเนี่ยพวกเขาหายหมด เงียบหมด ลมในปอดคงไม่มีแล้วมั้งที่จะเป่านกหวีด ผมสมเพชคนพวกนี้ครับ ที่บอกตัวเองเป็นคนดี แต่สุดท้ายแล้วคืออะไรเลวสุด คุณนายครับทุกคนครับสวัสดีครับ